ถ้าพูดถึงสถาปัตยกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงอารยธรรมอียิปต์โบราณอันยิ่งใหญ่ อายุเก่าแก่นับย้อนหลังไปหลายพันปีได้เป็นอย่างดี คนส่วนใหญ่ก็มักจะนึกถึงพีระมิดที่บรรจุร่างมัมมี่และทรัพย์สมบัติเอาไว้มากมาย แต่ทว่ายังมีวิหารหรือสถานที่ที่ชาวอียิปต์โบราณสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้า ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆที่ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กัน คลิปนี้ Abdulthaitube จึงขอเอาใจแฟนๆด้วยการรวบรวมเอา 9 สุดยอดวิหารอียิปต์โบราณต้องห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงมาฝากกันครับ 1. วิหาร Karnak วิหารที่ถือเป็นสุดยอดแห่งวิหารอียิปต์โบราณ สร้างขึ้นในยุคกลางตั้งแต่ 2,000 ปีก่อนคริสตกาล มีฟาโรห์มากกว่า 30 พระองค์รวมกว่าพันปีร่วมสร้างวิหารแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นวิหารโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และอาจเรียกได้ว่าสวยที่สุดในโลก ซึ่งแม้ในปัจจุบันจะมีบางส่วนเสียหาย แต่นักท่องเที่ยวจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลกก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมกันอย่างไม่ขาดสาย ไฮไลท์สำคัญที่มีอยู่ด้วยกันมากมาย อย่างห้องโถงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสาหินแกะสลักที่เรียงตัวกันอย่างสวยงาม ตลอดจนรูปแกะสลักเทพอันหลากหลายละลานตา 2. วิหาร Luxor วิหารสำคัญที่สร้างขึ้นตั้งแต่ 1,400 ปีก่อนคริสตกาล อุทิศให้เป็นสถานที่พักผ่อนของเทพอามุน หรือเทพแห่งดวงอาทิตย์ เทพสูงสุดแห่งอียิปต์และครอบครัว ใช้ในการเฉลิมฉลองเทศกาลและการขึ้นครองราชย์ของฟาโรห์ มีรูปแกะสลักของฟาโรห์ในยุคอาณาจักรใหม่หลายพระองค์ โดยเฉพาะรูปสลักของฟาโรห์ Ramses II ด้านหน้าทางเข้า พระองค์ทรงเป็นผู้ทำให้วิหารแห่งนี้โดดเด่นขึ้นมา นอกจากนี้ยังมี Obelisk เสาหินขนาดยักษ์สูง 22 เมตร สัญลักษณ์สำคัญที่เดิมนั้นมีด้วยกัน2เสา แต่ส่งไปให้เป็นของขวัญกับฝรั่งเศส1เสา ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่จัตุรัสปาสเดอลาคองคอร์ดในฝรั่งเศส 3. วิหารแห่งฟาโรห์ Hatshepsut Hatshepsut เป็นหนึ่งในฟาโรห์หญิงที่ปกครองอียิปต์โบราณ ทรงครองราชย์ในช่วง 1458 ถึง 1479 ปีก่อนคริสตกาล ทรงมีชื่อเสียงอย่างมาก พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง และสร้างวิหารแห่งนี้เพื่อบูชาเทพ ก่อนจะกลายมาเป็นที่ประดิษฐานพระศพในเวลาต่อมา ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกคนสำคัญในยุคนั้น โครงสร้างของวิหารเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่มีด้วยกันถึง 3 ชั้น เจาะเข้าไปในหน้าผา ลึกเข้าไปในหุบเขา และคาดกันว่าเดิมนั้นบริเวณด้านหน้าวิหารจะเคยเป็นสวนขนาดใหญ่มาก่อน ที่นี่นั้นเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมของชายและหญิงในยุคนั้น ที่องค์ฟาโรห์นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเพียงแค่เพศชายเท่านั้น 4. วิหาร Medinet Habu วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมือง Luxor มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ แม้จะมีอายุเก่าแก่นับย้อนหลังไปได้ไกลกว่า 4,000 ปี โดยเมื่อแรกเริ่มมีขนาดไม่ใหญ่นัก แต่ฟาโรห์หลายพระองค์ในเวลาต่อมาได้ค่อยๆขยับขยายพัฒนาพื้นที่และอาคารเพิ่มเติมในหลากหลายวัตถุประสงค์ ทั้งการเป็นป้อมปราการและศาสนสถานเพื่อการบูชาเทพ มีภาพแกะสลักบนผนังที่เล่าเรื่องราวของฟาโรห์ในราชวงศ์ที่ 19 ที่ทรงมีชัยชนะในการรบเหนือชนเผ่าต่างๆ และได้กลายมาเป็นวิหารสำคัญประจำองค์ฟาโรห์ Ramses II ในเวลาต่อมา ใช้เป็นที่ประกอบพิธีศพของพระองค์หลังถูกลอบปลงพระชนม์ 5. วิหาร Abu Simbel วิหารที่เกิดจากการสกัดภูเขาเพื่อให้เกิดเป็นวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้า ด้านหน้าประกอบไปด้วยรูปปั้นขนาดใหญ่สูง 20 เมตร ของฟาโรห์ Ramses II ประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์สร้างขึ้นตั้งแต่ 1,300 ปีก่อนคริสตกาลและได้รับการยกย่องว่าเป็นวิหารที่งดงามที่สุด ในช่วงที่ฟาโรห์ Ramses II ยังมีพระชนชีพอยู่ ภายใน Abu Simbel ยังมีอีกหนึ่งวิหารเล็กๆ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อราชินีเนเฟอร์ทารีขององค์ฟาโรห์ Ramses II วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลสาบนาเซอร์ในเมือง Aswan และเสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมเนื่องจากการสร้างเขื่อน จึงได้มีการตัดแบ่งวิหารและรูปปั้นต่างๆ ย้ายไปประกอบขึ้นใหม่บนพื้นที่สูงขึ้นจากเดิมทำให้รอดจากการจมน้ำมาได้ 6. วิหาร Philae หรือวิหารแห่งเทพีไอซิส อีกหนึ่งวิหารที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อน Aswan จนต้องมีการย้ายออกไปจากที่ตั้งเดิมบนเกาะ Philae ในแม่น้ำไนล์วิหารนี้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้เทพีไอซิสธิดาแห่งสุริยเทพ และเป็นเทพีองค์สำคัญที่มาเกิดเป็นมนุษย์ และเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งเวทมนต์ทั้งยังจงรักภักดีต่อเทพ Osiris ผู้เป็นสามี วิหาร Philae นี้เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ 300 ปีก่อนคริสตกาลและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาอีก 300 ปี โดยฟาโรห์จากราชวงศ์ที่ 30 หรือราชวงศ์ปโตเลมี ซึ่งมีเชื้อสายกรีก และสะท้อนให้เห็นอยู่ในตัวสถาปัตยกรรมต่างๆ ในวิหารที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแท่นบรรทมประทับของฟาโรห์ที่แม้จะยังสร้างไม่เสร็จ แต่ก็บ่งบอกถึงความงดงามได้อย่างชัดเจน 7. วิหารแห่งเซอร์ติที่ 1 วิหารนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณ 1,300 ปีก่อนคริสตกาล โดยฟาโรห์เซอร์ติที่ 1 พระบิดาแห่งฟาโรห์ Ramses II แม้จะครองราชย์เพียงไม่ถึง 20 ปี แต่ก็ทรงมีความสามารถในการศึกทำให้บ้านเมืองสงบร่มเย็น โดยที่วิหารแห่งเซอร์ติที่ 1 นั้นตั้งอยู่ที่เมืองอาเบอร์ดอส หรือเมืองโบราณของยุคอาณาจักรใหม่ และยังเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของอียิปต์ในปัจจุบัน วิหารแห่งเซอร์ติที่1นี้ยังมีการแกะสลักตัวอักษรบอกเล่าลำดับการปกครองบ้านเมืองของฟาโรห์ในราชวงศ์ต่างๆของอียิปต์โบราณ โดยเริ่มต้นตั้งแต่มีเนส ฟาโรห์องค์แรกเรื่อยมาจนถึงเซอร์ติที่1เอาไว้บนกำแพงวิหาร ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างมากในปัจจุบัน 8. วิหารคอมออมโบ วิหารคอมออมโบเป็นวิหารที่สร้างขึ้นในช่วง 180 ถึง 47 ปีก่อนคริสตกาลเพื่อถวายแด่เทพเจ้าสององค์ คือเทพชาวบิกที่มีส่วนหัวเป็นจระเข้ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ โดยเพราะแม่น้ำไนล์เต็มไปด้วยจระเข้ นอกจากนี้ยังมีเทพฮอรัสที่มีส่วนหัวเป็นเหยี่ยว เป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและความแข็งแรง รูปแบบของงานก่อสร้างจะเป็นแบบคู่เหมือนกันสองส่วนเพื่อเทพแต่ละองค์ ทั้งซุ้มประตูทางเข้าและห้องโถง นอกจากนี้ภาพแกะสลักด้านในยังมีส่วนที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์ในยุคนั้น 9. วิหารเอ็ดฟู ไม่ไกลจากวิหารคอมออมโบยังมีวิหารเอ็ดฟูที่สร้างขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันในปี 237 ปีก่อนคริสตกาล มีความคล้ายกันตรงที่สร้างเพื่อบูชาเทพฮอรัสที่มีเศียรเป็นเหยี่ยว แต่วิหารเอ็ดฟูนี้มีขนาดใหญ่กว่ามาก และคงสภาพความสมบูรณ์เอาไว้ค่อนข้างมาก ทำให้ศึกษาเรื่องราวของเทพฮอรัสตามความเชื่อของชาวอียิปต์จากภาพแกะสลักภายในได้อย่างครบถ้วน เนื่องจากถูกปกคลุมด้วยทรายจากทะเลทราย และโคลนจากแม่น้ำไนล์เอาไว้สูงถึง 12 เมตร เป็นเวลาหลายร้อยปี ทั้งยังเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาเรื่องราวในยุคปโตเลมี หรือราชวงศ์ที่มีเชื้อสายกรีกที่เข้ามาปกครองอียิปต์อีกด้วย หลังจากที่ Abdulthaitube ได้พาทัวร์ 9 สุดยอดวิหารอียิปต์โบราณนี้แล้ว เพื่อนๆประทับใจหรือชื่นชอบวิหารไหนกันเป็นพิเศษบ้างไหมครับ ลองโหวตกันเข้ามา หรือใครเคยไปเยือนวิหารไหนกันมาบ้างแล้ว เล่าสู่กันฟังในความคิดเห็นได้เลยนะครับ